สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เด็กๆ ก็มาพบกับครูแก้วอีกเช่นเคย วันนี้ครูแก้วก็มีกิจกรรมประเมินพัฒนาการร่างกายของเด็กๆมาให้เด็กได้ทำกัน จะเป็นกิจกรรมอะไรนั้นไปชมกันเลยค่ะ กิจกรรมที่เราจะทำในวันนี้ก็คือ Backward walking ค่ะ การทดสอบนี้เป็นการทรงตัวการเดินถอยหลังค่ะเด็กๆ เด็กๆสามารถกางแขนขึ้นทั้งสองข้าง เพื่อช่วยในการทรงตัว และเดินถอยเท้าไปทางด้านหลัง การเดินถอยหลัง เท้าที่ถอยหลังไปจะใช้ปลายเท้าเป็นตัวเริ่มสัมผัสพื้นนะคะ เด็กๆสามารถเดินถอยหลังเป็นทางตรง หรือทางโค้งก็ได้นะคะเด็กๆ ให้เด็กๆชำเลืองมองด้านข้าง ด้านหลัง ให้ระวังล้มด้วยนะคะเด็กๆ เมื่อเด็กๆรู้สึกว่าตัวเองกำลังจะล้ม ให้เด็กๆใช้แขนทั้งสองข้าง ช่วยในการพยุงร่างกายไม่ให้ล้ม และวางเท้ากับพื้นให้แน่นๆนะคะ ครูแก้วเชื่อว่ากิจกรรมนี้เด็กๆทุกคนสามารถทำได้แน่นอน สู้ๆนะคะเด็กๆ เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ เด็กๆทำกิจกรรมได้ไหมเอ่ย แต่ครูแก้วเชื่อว่าเด็กๆทำได้ทุกคนแน่นอน อย่าลืมให้คุณพ่อคุณแม่ส่งคลิปวิดีโอกลับมาให้ครูแก้วเพื่อใช้ในการประเมินพัฒนาการของเด็กๆนะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อน บ๊ายบาย